ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับไอกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับ map Fruit Battlegrounds นะคะ ทุกคนก็เราจะใช้ผลปีศาจนะคะในการต่อสู้เนาะเนาะ map นี้โอเค ก็ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสุ่มผลปีศาจกันก่อนเลยนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะได้เอาผลปีศาจนะคะ ไปสู้กับคนอื่นได้เนาะเออแต่จริงๆไอก็แอบเล่นแล้วนิดนึงนะคะ ทุกคนแต่ว่า เห็นว่า map นี้มันดูแบบเอ้ยมันดูแบบตื่นเต้นเร้าใจน่าสนใจนะคะ ทุกคนก็เลยแบบเอามา cast ให้เพื่อนๆได้ดูเนาะโอเค อืม ตอนนี้เรามีทั้งหมดอยู่ห้าร้อยเพชรใช่ปะมันมีแบบ สุ่มแบบปกติใช่ปะแล้วก็แบบ รวดเร็ว อ่ะ ลองสุ่มแบบแปดสิบเพชรซิเราจะได้ผลอะไรจึ๊บ หุยอะไรอะผลแก๊ส ผลนี้ไม่ธรรมดา หุยเดี๋ยวลองผลแก๊สก่อนได้ไหมอะอุ้ยนี่ไง นี่เราได้ผลแก๊สแล้วค่ะทุกคนไหนขอลองหน่อยซิติดตั้งไปเลย เออเราได้ผลแก๊สแล้วใช่ไหมแล้วเราก็ลองเอาไปสู้กับคนอื่นกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไปไปกัน เอาละตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะคะทุกคน อุ้ยดูดิด้านล่างมันมี skill ด้วย skill ต้องใช้เลเวลเก้า ยี่สิบหก แล้วก็ห้าสิบ และเลเวลมันต้องเก็บยังไง เราต้องตีคนเรื่อยๆหรอ ไหนขอลองดูซิ skill เป็นแบบไหนยะหุย <gasps> เฮ้ยเป็นดาบหุยมันเป็นดาบทุกคนหุยเก๋ เก๋อะแกอะไรจะมาตีฉันเหรอวะเอ๊ะเอ๊ะอุ้ยเฮ้ยเก๋ วิมันปังมันปังวิ skill ปังมานี่นี่นี่อ้อยอ้อยอ้อยกระตุกกระตุกโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเมื่อกี้แกทำอะไรทำอะไรฉันเมื่อกี้แกทำอะไรฉันแกจะสู้กับฉันเหรอมานี่นี่ต่อยต่อยอยากนี่เออเราได้เราฆ่าไปแล้วนะคะหนึ่งคนอุ้ยเราได้ gem มาด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแล้วมันสามารถเอามาทำอะไรเอาแบบไปสุ่มผลปีศาจได้ต่ออย่างนี้เหรอแกมันก็แอบสนุกนะแต่ว่าฉันอยากปิดเพลงเกมนี้จังเลยทำไมปิดไม่ได้อุ้ยอ้าวอุ้ยนี่นี่นี่ต่อยต่อยต่อยนี่นี่อ๋อยฉันยังไม่ได้ทำอะไรเธอเลยทำไมเธอตีฉันเนี่ยอุ้ยแกมีผลไฟเหรอมานี่ฉันมีผลนี่ซอสนี่ดาบสีฟ้านี่ตีตีนี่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 มันมีบล็อกไหมเอาบล็อกกดตัว F โอเคมา อย่าจ้านี่แกจะสู้อะไรกับฉันทำไมกระตุกจังอ้ายปิวอย่ามาทำซ่ากับฉันนะจ๊ะน้องสาวนี่นี่โอ้ยนี่ทำไมเลือดสองร้อยโอ้ my gosh โอ้ my gosh โอ้ my gosh โอ้โหเลือดเขาสองร้อยฉันบล็อกก่อนเลยฉันบล็อกฉันบล็อกฉันบล็อกไว้ฉันบล็อกไว้เลยมาแกจะมาสู้กับฉันใช่ไหมมานี่อย่า กิวหนีตีตีต่อตีต่อขอลมแล้วก็ตีต่อค่ะทุกคนจะไปไหนจะไปไหนจะไม่จะตีไม่ได้เฮ้เฮ้ มาอย่า skill หนึ่งอย่าโอ้ยหุยโดนลุมเราโดนลุมไม่ได้เราโดนลุมค่ะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเราเอาคนนั้นให้ให้ให้แบบน็อกก่อนเอาเอาคนนี้คนนี้ขอห้าวคนนี้ขอห้าววิขอไปสุ่มคนใหม่เหรอห้าวเหรอจ๊ะห้าวเหรอจ๊ะนี่ห้าวเหรอโอ้โหโอ้โหลุมลุมคนนี้ก็แบบอ้ายอย่าตีฉันจะขอร้องอย่าลุมฉันหน่อยเซ่ฉันขอตีธรรมดา นี่เตะดีโอเคเราต้องเราต้องบล็อกดีๆนะคะทุกคนอุ้ยสนุกอะสนุกอุ้ยทำไมมันกระตุกบ่อยจังเลยจะไปไหนนี่แกจะไปไหนมาให้ฉันตีซะดีๆมาให้ฉันเอาเพชรไปสุ่มผลใหม่วิแต่แค่แค่แบบผลนี้ก็แบบเลิศแล้วนะทุกคนอย่าเอโอเคอุ้ย triple kill เลิศเราฆ่าได้สามคนแล้วเหรออุ้ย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 เจ้าหมอนี่เจ้าหมอนี่เมื่อกี้เธอทำใครไว้มานี่ไหมฉันตีหน่อยมาแกจะทำอะไรฉันอย่าเอ ดีดีดีต่อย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 อุ้ยอุ้ยบล็อกไม่ทันบล็อกไม่ทันโอ้โหเขาก็แบบว่า burn เราก็ burn โอ้ยโอ้ยตายตายเราตายนี่นี่เราต้องแบบใช้จังหวะตอนอุ้ยบล็อกอุ้ยบล็อกทันไหมไม่ทันเลือดเหลืออยู่สามสิบเก้าโอ้ยโอ้ยนี่เออนี่ใช้โอกาสเนี้ยตีเขาไม่ได้เราต้องบล็อกบล็อกโอ้ยเลือดเหลือสิบเอ็ดอ้ายอุ้ยเฮ้ยหนีหนีก่อนหนีก่อนเอ้ยโอเคอุ้ยตึกตักตึกตักตึกตักเลือดเลือดเหลือนิดเดียวนะอย่า เอ้ยโดนขโมยเงินไปหนึ่งร้อยเบรีอุ้ย ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ฆ่าได้ตั้งสามคนแน่ โอเคอุ้ยสนุกดีสนุกดี เอาล่ะตอนนี้เราเลเวลเก้าแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เรามี skill สองแล้วโอเค คราวนี้ผลแก๊สเราก็จะแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นอันนี้ไอไม่มั่นใจนะทุกคนว่าทำไมอยู่ดีๆมันกระตุกอะมันกระตุกเป็นช่วงๆเลยไม่รู้แบบเป็นเพราะแบบว่าคอมไอหรือว่าเป็นเพราะเกมก็ไม่รู้นะเพราะว่าตอนเล่นเนี่ยแรกๆตอนนั้นมันก็ไม่เป็นอะไรนะทุกคนมามาสู้กันมาสู้กันนี่มามาสู้กันฉันมีผลพิษนี้พวกแกก็เอาพิษของฉันไปกินอุ้ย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 เกิดการเกิดการต่อสู้กันนี่อุ้ยอุ้ยนี่ฉันขอลาดนะฉันขอลาดฉันขอลาดนะแกใช้ผลไฟเหล่านี้บล็อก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 โอเคเรามีผลพิษเรามีผลพิษอุ้ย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 ไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอ้ยโดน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 ฟันฟันนี้ฟันสุญญากาศอุ้ยอ่ะ ใครอะเฮ้ยเขาใช้ผลอะไรหืมหืมนี่ใช้ผลโอ้ยเขาใช้ผลยังยืดเขาใช้ผลยังยืดอุ้ยฟันนี้สุญญากาศโอ้ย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  ถ้าโดนลุมแบบนี้ก็ไม่ไหว โอ้ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เก็บเลเวลได้มาถึงเลเวลสามสิบสองแล้วนะคะตอนนี้เรามี skill สามแล้วแล้วก็ณตรงหน้าของเรานะตอนนี้ก็กำลังมีคนตีกันอยู่เดี๋ยวเราจะไปแจมนะคะทุกคนเออดูสิเดี๋ยวเรามาลอง skill สามกันเลยดีกว่า เออโอเคเขาตีกันอยู่ แจมเลยสิคะ อุ้ยโดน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  โดนมามามาขอแจมขอแจมทำไมกระตุกดับนี่นี่เออไปไหน ไปไหนกระเด็นไปไหนละกระเด็นไปไหน อุ้ยอุ้ยโอเคกดเทคทันนี่เอ้ยโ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 อ้ย มามามาอุ้ยมันล้มมันล้มมันล้มปาดนี้ปาดโอ้ย มาอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกเออมันมันค่อนข้างที่จะอิดโรยค่ะทุกคนแน่จริงอย่างนี้สิอุ้ยอุ้ยอุ้ย บล็อกก่อนบล็อกก่อนบล็อกก่อน ทำไมพอกดอ่านแล้วมันกระตุก อีฟันนี่เออได้แล้วค่ะทุกคนวิได้ค่าหัวมาสามร้อยสามสิบเบลีเออก็บอกแล้วก็ผลของเรามันก็แบบก็ปังอ่ะทุกคนเออเนาะผลการ์ดไอ้ผลแก๊สเนี่ยมันก็แบบเท่อยู่แล้วอ่ะไม่มันกระตุกอ่ะทุกคนเราคิดเองหรือเปล่าเอ้ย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 มามีคนมีคนโดดมามาโดดมาเหรอนี่เอออุ้ย อุ้ยเขาว่าหนีอุ้ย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 ตายตายตายผลอย่างยืดอืม อ่ะอ่ะตีอ่ะล็อกตายขนาดนี้อ่ะยอมให้ตีเลยยอมให้ตีอ๋อ ก็มันล็อกตายแบบนี้ไงเออผลอย่างยืดก็เกลียดนะอยากได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยก็คือแบบว่าสถานการณ์ในแบบเมืองตรงคอลอสเซียมคือแบบว่าเงียบเหงามากเดี๋ยวเราขึ้นไปหา คนที่ฝีมือใกล้เคียงกับเราดีกว่า โอเค แป๊บนึงนะทุกคนสถานที่ที่เขาจะตีกันก็คือจะเป็นสถานที่ที่แบบว่าเด่นๆหน่อยอย่างเช่นคอลอสเซียมไม่ก็ตรงทุ่งดอกทานตะวันใช่ปะเออเดี๋ยวเราลองไปดูก่อน คือตอนนี้เราแบบว่าอยากรู้เหมือนกันนะทุกคนว่าเลเวลห้าสิบอะ skill มันจะเป็นไงเนาะแล้วก็เราเพิ่งรู้นะคะทุกคนว่าการกด skill เฉยๆก็จะทำให้แบบว่า อี เอ็กซ์ พี นะคะมันแบบว่าขึ้นได้ด้วยเนาะดูสิเห็นไหมตอนแรกก็เราก็นึกว่าแบบว่าให้ตีคนเรื่อยๆแล้วแบบ skill มันจะได้ที่ไหนได้แค่กด skill เฉยๆก็ได้แล้วอุ๊ยนี่ไงมีคนมาสวัสดีจ้าว้าอุ๊ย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 เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบมามาอะไร อะไรนี่อะไรเก่งเหรอ ฮะนี่ปล่อยพีขึ้นไปกดบล็อกเออเขาตกลงมาแล้ว อย่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยผลอะไรผลอะไรก็จะผลอะไรเอ้ยอุ้ยมันโดดลงไปแล้วมันโดดลงไปแล้วทุกคนโดดลงไปไหนโดดลงไปไหนอุ้ยมันเกาะได้มันเกาะมันเกาะเอ้ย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  อุ้ยอุ้ยมันใช้ผลเดียวกันกับเราโอเคมันตกลงมาทุกคนตกลงมากระปะเลยสิคะนี่โอ้โห อุ้ยอุ้ยเริ่มเลยอีกทีเดียวมันอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วอุ้ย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  บล็อกก่อนบล็อกก่อนบล็อกก่อนตอนนี้เราไม่เห็นนางเราไม่เห็นตัวนางค่ะทุกคน อยู่ไหนละ นางหายไปไหนแล้วไปไหนแล้วนางไปแอบเติมเลือดอยู่ไหนแล้ว นี่หายอ๋อนั่นไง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 อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นโอเค จะวาร์ปขึ้นไปใช่เปล่าอุ้ยนางวาร์ปขึ้นไปแล้วทุกคน เออตามไป เราต้องตามไปทุกคนไม่ได้ค่าหัวนี้ฉันต้องได้การเล่นก็คือแบบว่าต้องมีแบบว่าเขาเรียกว่านะ skill play นิดหน่อยนะคะทุกคนแบบว่าเราจะแบบ ยิงมั่วๆก็ไม่ได้ใช่เปล่าที่หายทุกคนก็หายไปไหนอ่ะก็คือเลือดเขาเหลือเหลือแค่ศูนย์เองอ่ะ หรือว่าเราไฟเรา burn ไม่พอมันก็เลยไม่ตายอ่ะถ้าเกิดอาการกระตุกกระตุกหน่อยเราก็ต้องขออภัยนะคะทุกคนเพราะเราก็อัดหลายๆเกมเนาะแล้วคราวนี้ก็คือมีแค่ map นี้นะที่มันกระตุกแบบเป็นช่วงๆอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้า อุ้ยนี่นี่นี่มาละโอ้โหโอ้โหถ้าล็อกตายขนาดนี้ ปล่อยเมาส์เลยอ่ะปล่อยคีย์บอร์ดเออปล่อยเออโอ้โห เห็นเจอผลอย่างนี้ก็คือขอยอมอ่ะโอ้ ปล่อยเมาส์จบ เอาล่ะคราวนี้นะทุกคนก็คือหลังจากที่เราเล่นมาได้สักพักใช่ปะเราไปสุ่มผล อันนี้มาแล้วเราได้ผลแมกมามานะคะทุกคนดูสิระดับมหากาพย์ก็คือโอกาสหมุนก็คือโอกาสสุ่มได้คือ ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกคนคือแบบน่าจะหายากมากๆแน่ๆเลยเนี่ยลองใช้ผลนี้สิเดี๋ยวเราจะไปแอบเก็บผลนี้มาทีหลังนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา skill มาโชว์กันเลยดีกว่าไหนขอลองดู skill หนึ่งสิอึ๊บวิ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 เสียงแมกมาบุ๋งบุ๋งเออปลาไหนปาติโชปาติโชวิมันแบบทั้ง burn ทั้ง burn ทั้งแบบว่าทั้ง burn ทั้งอะไรนะทุกคนแบบทำให้แบบว่าเลื่อนลดเรื่อยๆอ่ะโอเคอุ้ยคนนั้นใช้ผลโมจิตายแล้วไงผลโมจิไว้ใจได้ไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ยโดนใครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ๊ยเอ้ยอะไรทำไมได้ยินเสียงแบบเอ้ยผลกราวิตี้เหรอดูสิมีลูกกระบาดตกตรงนั้นด้วยอ่ะหนีปาไปหนีอุ้ยแรงอยู่นะ damage แรงอยู่ใครใช้ผลอะไรทำไมมันแบบตกลงมาเรื่อยๆอย่าว้าวว้าวระเบิดเฮ้ยอย่าโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคไปเวลผลแก้เหมือนเดิมดีกว่าโอ้โหโอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไอจะขอพักคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปแอบเก็บเลเวลผลนี้มาก่อนนะคะทุกคนให้แบบว่า skill มันเต็มเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาอวด skill กันเออโอเคค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์โอ้ยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ไอก็ต้องขอตีเจ้ามะพร้าวก่อนนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะนี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าอย่ามาเก่งกับฉันนะยะหนีโอ้ยตายตายโอ้ยบ๊ายบายค่ะ